กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วกับหนุ่มนาพากิน เมืองบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาที่บ้านห้วยบางเยาเนาะ เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มื้อนี้เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งบริเวณรอบๆบ้านแล้วก็แถวบรรยากาศไปสิเนาะตอนเช้าเนาะประมาณหกโมงครึ่งเนาะเดี๋ยวประมาณสวยๆสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะว่า มันสิเป็นจั่งใดบ้านเพิ่นแต่ก่อนน่ะหนุ่มนามาประมาณสิบปีเนาะมามานี่เนาะบ้านเพิ่นก็ยังบ่มีไฟฟ้าเนาะแต่ก่อน ตอนนี้ก็ไฟฟ้ามาฮอดแล้วเนาะเห็นบ่ข้างหลัง ไฟฟ้าเข้าแล้ว รวมรวมแล้วหนุ่มนามาตั้งแต่ตอนนั้น กับตอนนี้ก็ประมาณสิบปีเนาะอันนี้ก็ครั้งแรกที่ที่มา มาก็มาบ่ได้มากับไผดอก มาผู้เดียว งุมทางมาพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ว่าแบบบ่ได้ฮู้ทางแบบขี่ตรงมาเลยนะแบบ ความทรงจำของเฮาหั้นนะมันก็จื่อได้ว่าทางเคยมาจังจากมื้อนั้นมื้อนี้ก็เลย มาเฮือนเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นอยู่อยู่ไสอยู่ข้างในเนาะพี่น้องข้างในตรงไปนี่มันสิเป็นเป็นเฮือนเป็นเฮือนติดๆกัน แต่ตอนนี้เพิ่นย้ายออกมาอยู่ข้างนอก เห็นบ่เพิ่นก็สิออกมาอยู่แถวทุ่งไร่ทุ่งนาแบบสิเฮือนแต่ละหลังอยู่นี่เนาะอยู่สิเพิ่นสิย้ายออกมาอยู่ข้างนอก มันก็อากาศมันก็ดีเนาะพี่น้อง มันก็สดชื่นกว่าในเมือง เดี๋ยวบ้านสวยๆเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในบ้านเนาะเอาเลยเนาะบ้านนี้เราก็สิพากันเข้าไปเบิ่งข้างใน
ได้เอาคนนั่งเหนียวก็ ไปเสียเลย
เฮือนหลังนี้ฮือเลย
เนี่ยยังหลังนี่แหละ
เฮือนสองหลังฮือเบิดเนาะ ยังบ่เปียก ยังยังบ่กว่าเขา คือว่าแล้วเนี่ยหนีออกไปอยู่หน้าเบิดผู้ใดก็ได้ เอายังวะ
ยังแหละนะ ยังอะไร ปลาใหญ่โอ้ย
โอ้ตะแหล่ตะแหล่มันน้อยบ่ อ๋อมาแต่บ้านน้อยมาแต่เช้า
สี น้องชายเขาเอา เอามาไว้แล้วแล้ว
เออ ค่ะ ยังหมุนโอ้ยปุ้ย โอ้ย โอ้ นี่เนาะพี่น้อง มัน บ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ ชนบทแฮง อยู่แถวนี้มันก็ บ่มีคนอยู่เนาะพี่น้อง เรือนนี่ก็ บ่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่า เพิ่นออกไปอยู่นาเบิด นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตอนที่มาสิบปีที่แล้วเนาะ ไฟฟ้ายังบ่เข้าเด้ แต่ตอนนี้ก็แต่ละเรือนแต่ละหลังก็ น่าสิมีไฟฟ้าแล้วเพราะว่าติดจานดาวเทียมเบิดเห็นบ่สีส้มๆนะพี่น้อง แต่ก็ ยังยังบ่ถิ่มฮอยบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังเป็นฮั้วเป็นสวน แบบซี้อยู่ เดี๋ยวสิพาย่างไปวัดพี่น้อง โอ้ยหนทางฝนเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงเนาะ ยามหน้ามากอะ มาฮอดก็ฝนตกเลยแหม สวยขนาดเลย แต่ก่อน แดดพี่น้องสองสามมื้อแดดมามื้อนี้ฝนตกซ้ำ เบิ่งหนทางเนาะ สิหกมันก็สิบ่รกหูมันก็สิ เออ หกหูหกตานี่เนาะ อันนี้คือว่าบริเวณวัดเพิ่นเนาะ วัดบ้านเพิ่น ก็สิยังหกอยู่เนาะ ไปเข้าไปเลย บริเวณวัดก็สิบ่มีหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างเนาะอันนี้ น่าจะสร้างบ่รู้ว่าสิสร้างสร้างนานจะถึงบ่ได้เนาะพี่น้องว่าเพราะว่า มาก็เห็นตั้งเลยแต่ก่อนมายังบ่ได้มีหยังเลยมีแต่หลังนี้ แล้วก็ น่าสิมีแบบเป็นกุฏิหลังน้อยๆนะพี่น้องแต่ก่อน นี่คือวัดบ้านนอกเนาะพี่น้องวัดชนบท อันนี้ก็เป็น บ่แม่นเฮือนเนาะพี่น้องอันนี้เป็นกุฏิเพิ่นเนาะ มีพระ
นะวางผู้ชายที่
โอ้
อ่ะ
เพราะว่า
ที่ท่า
มาแต่ก่อนคือบ่เห็นหั่นนะ
บ่เห็นแล้วเขาวางขอยมาอยู่วังใดนะวางใดพรรษาหนึ่งสองสามพรรษานี่แหละ
โดย
พอได้มาอยู่
ฮะก็เฮ็ดประมาณสามเดือนเนาะสองสามเดือนหลังนี้
มันสามเดือน สามเดือน ก็คอยมาอยู่นี่ก็สอง มันว่าเลยจักจักปีแล้ว ยังเกือบสามปี สามพรรษาเลย
อืม
คอยมาอยู่คอยมาอยู่นี่ก็ได้ใต้กับนี่แหละกับ นี่แหละก็ฮอแจก
โดยโดยโดย
แต่กี้ก็มีครูบาอาจารย์มันห่าง ห่างมันสามสี่ห้าปีผมบอก
ห้างห้างมา
ห่างที่ว่าย่าปูอันนี้นะย่าปูเพียงตัวในบ้านนี่แหละเป็นเสีย ย่าปูลำ ที่จริงย่าปูลำอยู่เป็นคนเสียแล้วก็
โดยโดย
ก็เลยคอยมาแทน มามาลงมาได้เวียงเลยครับเขาไปมุ่นมาอยู่แต่แล้ว
โอ้
ก็เลยมา
อันนี้มี พระจักองค์เนาะพระกับ
นี่ผู้เดียวคนนั้นกับจั่ว
โอ้มี
มีเขาองค์หนึ่ง
กับจัวเนาะองค์เดียวกับจัว
องค์หนึ่ง ครูบาองค์หนึ่งมาสอง
อ๋อ กับจัวองค์หนึ่งจัวน้อยเนาะ
อืมใช่ไหมตัวบัวลอย
อืม เพราะว่ามาแต่ก่อนคือบ่เห็นนั่นนะ ก็ว่า
เห็นแล้วพวกกำลังสร้างกำลังสร้างนี่แหละเอาเงินมาแต่นั่นนี่แหละอยากโยมกรุงเทพ
คิดไว้ อืม
พอบ้านเพราะนั้นแหละไปแผ่ที่ซองไปแผ่ ญาติโยมเขามาจากกรุงเทพเงินผู้ใดโฮมผู้ละ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ได้ใต้ได้ใต้เลยหลังจากนั้นนะคุณน่ะ มันน่ะนะว่าใต้มันบ่สำคัญนะห่อแจกนะว่าก็เลยดื่มเสือห่อแจกอีกมัน เอากันจากไดตัวนี้ นี่เหตุแล้วก็ให้ ยามหานวลเพิ่นมาวางโครงหางให้ก็คือตามเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเอาสามสัตว์เอาน้ำเพิ่นนี่แหละเพิ่น
อืม
เพิ่นแต่งมาลังมาให้ อืมอาจารย์นวลเพิ่นอยู่บ้านคำประวาน ที่ว่าเพิ่นเป็นสร้างเพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำอาศัยเพิ่น เออเอา
อืม อันนี้ก็มาหาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนะว่าเป็นจั่งใด
ตายไปเลย
เดี๋ยวก็
ตายไปเลย ตายไปเลยแล้วขอแผ่พายใหญ่กลางออกต้นญาติโยมมาสร้างซอยกันเฮ็ดไปให้มันเห็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันสิสำเร็จของเขา วิ่งตาม ขอน้ำแน่นี่แหละ ตายไปเลย
เด้อพี่น้องเพิ่น ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วเพิ่น ถ้ามีไผมีอันนี้ก็ มีปัจจัยเนาะขอบริจาคนี่ผู้ละร้อยสองร้อยหั้นนะ แล้วก็มาเสริมเพราะว่าถ้ามีผู้ อันนี้ ติดต่อมาก็เดี๋ยวหนุ่มนาสิ จั่งใดล่ะบ่บ่เคยเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็อยากอันนี้มันนอกแฮงพี่น้อง แต่ก็มาถึงได้นะ พี่น้องพี่น้องถ้าไผได้เห็นคลิปนี้แล้ว ก็อยากฝากเนาะว่าไผอยากบริจาค บริจาค ให้ทางวัดนี่เนาะมาสร้างสา ต่อไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ขาดปัจจัยหลายหั้นนะ หนุ่มนาก็ได้แต่ฟังเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็บ่ได้อันบันทึกให้เนาะเพราะว่ามันคลิปมันสิยาว เพิ่นก็เว้ามาว่าเพิ่นยังขาดหลายอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ยังหาก็ได้ส่ำนี้เนาะเพิ่นก็ สู้คนเดียวนั่นน่ะหาผู้เดียวเพิ่นก็ สู้ไปเพิ่นว่า หาแผลไว้ แต่ในหนุ่มนาก็สิได้กลับแล้วเนาะเพราะว่า สวยแล้วฝนก็อันนี้มันบ่แม่นค่ำเนาะมันบ่แม่นมืด ฝนมันครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เบิ่งประตูวัดเพิ่น เอาเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิได้ จบคลิปเท่านี้คลิปหน้าจังพ้อกันเนาะกับหนุ่มนาเพราะอยากให้เฮ็ดเฮ็ดหยังอีกอยากให้ถ่ายหยัง บอกมาเนาะเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวหนุ่มนาจัดให้ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดกินพี่น้อง อืม บ่มีหยังเฮ็ดบ่ได้อยู่นำกันกับไอ้ จานเพิ่นอาจารย์เพิ่นอยู่พุ่นเนาะผมให้ข่อยอยู่พี่ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องวัด ไปเห็นแล้วก็ อยากซอยก็ซอยเนาะเพราะว่าหนุ่มนาก็สิได้มาซอยเห็นเนาะ ขอขอบใจเนาะคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันขอบใจ
Sorry ass D J.